如何对自己妥协？如何对自己？
ก่อนอื่นให้ทั้งสองท่านนะครับทักทายแฟนๆหน่อยนะครับผม好，我们来跟观众朋友们打个招呼。
大家好，我是大鹏，谢谢你们来看电影。
สวัสดีครับผมต้าเผิงนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาดูหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
大家好，我是王一博，谢谢大家来看热烈。
สวัสดีครับผม王一博นะครับขอบคุณทุกคนมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นเดียวกันครับ好，主要是这一次呢，真的是非常难得，有大鹏导演还有王一博来到泰国见这么近距离的见观众朋友们，
哎，对，
来宣传这个《热烈》这部电影。那ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตถามนิดนึงนะครับผมในฐานะเป็นผู้กำกับนะครับผมกำกับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเ热烈หรือว่าภาษาไทยเราเรียกว่าสเต็ปกล้าท้าฝัน One and Only คือในฐานะผู้กำกับมี这个热烈这个电影，
是的，
你想就是传达怎么样的信息给观众朋友们？
好的。
嗯，
刚才你提到了一个词啊，近距离接触，
是。
我觉得我们迎来结果。
อ๋อเขาบอกว่าที่จริงนะครับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมเขาบอกว่าไม่ได้เป็นแค่หนังที่ on air ที่จีนเขาหวังว่ามาเมืองไทยแล้วแฟนๆไทยหรือว่าคนดูแล้วนะครับจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆนะครับจากหนังภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าทุกคนนะครับใจเราก็จะมีความฝันที่เราฝันเอาไว้อยู่หรือว่าความมุ่งหมายที่เราอยากจะทำแต่ว่าบางทีด้วยอุปสรรคในชีวิตของเราอาจจะไม่สามารถสำเร็จหรือว่าทำไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวเขาเองนะครับก็อยากจะผ่านใช้หนังเรื่องนี้นะครับมาเขาเรียกว่าให้แรงบันดาลใจดีๆให้ทุกคนมุ่งมั่นแล้วก็ตามความฝันตัวเองไปให้เจอนะครับ
对，今天见了很多的泰国影迷，
是
我还是第一次看到有人举我的头像，
哇
你的审美很别致
<laughs>
<laughs>
泰国粉丝哎
啊！谢谢谢谢谢谢
泰国人คนไทยเหรอฮะ
谢谢
โอ้คนไทย泰国粉丝哎哇，他说了一大这个泰语主要是他说他很喜欢看到你的笑容，非常喜欢，是你的很大的影迷。
啊！啊，好甜好甜啊！
啊，你的笑，
就，哎呦，哎
哇，
哎
哎呀，哎呀，导演啊，导演，好，นะครับผมก็คือขออนุญาตนะครับถามยี่โปนิดนึงนะครับผมในการรับบทเฉินซั่วนี้นะครับผมคือเป็นบทที่ผมเชื่อว่าทุกคนดูแล้วเขาดูหนังภาพยนตร์เรื่องนี้พอตัดเสร็จแล้วเนี่ยเห็นเฉินซั่วออกมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง那主要是大家看到你就是跟陈硕，其实一博自己本身私底下跟陈硕有很多相似的地方，但是今天主要是想要问你，第一次看到在荧幕上看到这个成片，看到陈硕出来，真正就是导演剪接把整个完整的片子看的时候，那个时候的感想是怎么样？
还是非常开心、很激动的，因为经过我们3个月的时间，在一个很炎热的夏天里，然后大家一起努力去拍这个电影，最后一个成片的效果在之后还是很忐忑、很激动、很期待的一个心情。然后
嗯，是是，
包括在看完的时候，其实还是非常的开心、非常的感动。
明白。那有没有你想象中，或者是出乎预料，你想象中就是导演剪出来的时候，那个这个成品作品怎么样？
因为这是一个街舞题材的电影嘛，
是，
那街舞题材的电影其实就是作为我会很好奇、很担心
嗯，
街舞最后的比赛会剪成什么样的一个样子。
是
因为我喜欢舞蹈，但是我也喜欢电影，但是其实这两个融合在一起
是，
是一个很难的事情。
嗯，
你怎么样通过电影的方式，因为它并不是综艺，
是。
是怎么样通过电影的方式把一些技巧展现给观众，让观众能
啊，好，谢谢。ก็คือหวังอี้ป๋อนะครับพูดถึงนะครับคือตอนแรกที่ได้ดูหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเขารู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าช่วงนั้นนะครับช่วงที่ถ่ายทำนะครับถือว่าเป็น夏天หรือว่า summer นั่นเองนะครับ3 เดือนด้วยกันนะครับที่เขาถ่ายทำด้วยกันแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นนะครับพอเขาดูแล้วเขาแบบตื้นตันใจมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับในฐานะเป็นแดนเซอร์นะครับบางทีเขาก็กังวลเหมือนกันนะครับว่าหนังภาพยนตร์ออกมาแล้วเนี่ยผู้กำกับจะเข้าใจ feel ของแดนเซอร์หรือเปล่าออกมาจะแบบคือออกมา feeling จะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เกือบเกือบแบบคือกึ่งกังวลตรงนี้นิดนึงแต่ว่าพอดูแล้วหนังเสร็จแล้วแบบโอ้โหตันใจมากๆชอบมากๆเลยนะครับชื่นชมนะครับผมให้กับตบมือให้กับทางนักแสดงและผู้กำกับของเราด้วยนะครับ那想问一下大鹏导演，主要是这一次就是跟你有什么特别的感想，跟大家分享一下吗？
啊，就是很舍不得我们热烈这个电影它上映，因为上映就意味着我们这一阶段的工作要告一段落了，
是，嗯，
大家都会有接下来的事情要继续往前走。
是，
但是热烈是我们最难忘的回忆，在去年的夏天，不止跟一博，也跟所有参与到这部电影的朋友们在一起，我们充分的燃烧了自己，所以很舍不得这样的情谊，
嗯，是，嗯。
很喜欢跟一博在一起工作的感觉。
是เขาบอกว่าคือถามถึงความรู้สึกนะครับและการร่วมงานครั้งแรกกับยี่ป๋อนะครับรู้สึกยังไงบ้างเขาบอกว่าที่จริงรู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกเสียดายมากๆเลยไม่อยากให้เรื่องนี้จบเร็วจังเลยครับผมเขาบอกว่าพอถ่ายทำเสร็จแล้วนะครับคือทุกคนอยู่เป็นแบบครอบครัวฮะทุกคนแบบ happy มีความสุขมากๆแต่พอเห็นหนังฉายแล้วก็รู้แล้วว่าแบบสักพักหนึ่งเดี๋ยวต่างคนต่างก็ต้องแบบมีงานที่ต้องไปทำงานแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้แบบอยู่ใกล้ชิดอยู่แบบครอบครัวแบบนี้ก็เลยรู้สึกเสียดายมากๆเขาบอกว่าการที่เขาร่วมงานกับอีโปนะครับเขาประทับใจมากๆเลยกับความตั้งใจความมุ่งมั่นของน้องนะครับครับ好，那想问一下一博，就是这一次主要是就是这一个说到陈硕这个角色，你自己本身觉得陈硕呢，他把热爱和生活平衡得很好的一个人吗？或是怎样？你有什么看法？
我觉得是平衡的很好的一个人，他把时间用得很好，他可以工作结束之后又然后去练舞，
嗯，是，
然后又早点休息，然后又早上起来又继续打工。其实在他打工的时候，他也是在练自己的舞蹈，也是在跳舞。我相信其实很多人都可以把自己的爱好跟工作区分得很开，其实这是并不是一件很难的事情。
嗯。ในมุมมองของอี้ป๋อนะครับรู้สึกว่าเฉินซั่วเนี่ยเขาเป็นคนบริหารเวลาได้ดีหรือเปล่าเขาบอกที่จริงนะครับเขาชื่นชมมากๆเลยเฉินซั่วเป็นตัวละครที่แบบเขาเรียกว่าบริหารเวลาได้ดีมากเขาเรียกว่ารู้จักฝึกซ้อมไปด้วยนะครับผมชื่นชมความทุ่มเทความมุ่งมั่นนะครับความตั้งใจของตัวละครตัวนี้ด้วยครับ是
其实只要足够热爱一件事情，你是完全可以做到的，因为时间很长，一天的时间，你是完全可以把时间规划得很好的。
嗯是嗯，明白。เขาบอกว่าคืออยากจะเสริมนะครับก็คือว่าถ้าเรามีใจรักมี passion ปันเวลาได้แน่นอนนะครับผม好，谢谢一博，谢谢เอาละครับผมแน่นอนนะครับวันนี้น่าจะหมดเวลาของพวกเราแล้วเขาอยู่นานๆจังเลยเนาะอยากให้เขาอยู่นานๆไหมฮะเอางี้เดี๋ยวพี่ถามอีกคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับผมถามไปเรื่อยๆนะครับดีไหมฮะ他们都很不舍得你们走，我说我们都到时间要走了。
我们也很不舍
เขาบอกว่าเขาก็เสียดายมากๆ ก็ไม่อยากไปเหมือนกันนะครับผม เอาละครับ好，在最后我们就让一博和导演就是欢呼一下粉丝朋友们，泰国的粉丝啊，观众朋友们多来多多看这个电影，多来支持这部电影。
啊，我相信大家会帮我们发社交媒体平台的，对，希望。
是เห็นกันนะครับ แล้วก็จะได้มาสนับสนุนหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ好，一博呢？
也是希望大家能够喜欢电影，然后如果能从电影中看完之后能够找到更多的力量去追寻自己的想做的事情的话，那就是非常棒的。谢谢。
อีโบก็บอกว่าเขาก็หวังว่านะครับทุกคนที่ดูหนังภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนะครับจะได้แรงบันดาลใจดีๆนะครับแล้วก็จะได้ตามหาความฝันของตัวเองให้เจอนะครับผมเขาบอกว่าถ้าคุณได้ความรู้สึกแบบนั้นได้แรงบันดาลใจดีๆเขาก็ดีใจแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนครับเอาละครับผมสุดท้ายแล้วครับผมขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับผู้กำกับของเราต้าเผิงแล้วก็หวังอี้ป๋อ谢谢ขอบคุณนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับอ๋อ这边请来，老师这边请。